พ่อบีมกวีเผยค่าเทอมลูกแฝดเห็นตัวเลขก็หนักอยู่ แต่เชื่อว่าเลือกโรงเรียนที่เหมาะสมกับฐานะครอบครัวแล้ว
ค่าเทอมก็หนักอยู่แต่ว่าผมก็เลือกโรงเรียนที่แบบเหมาะเหมาะกับฐานะแบบผมแล้วแหละ
เรียกได้ว่าแม่ออยและพ่อบีมวางแผนอนาคตไว้ได้ดีมาก เพราะทั้งคู่ตั้งใจไว้ว่าเราจะมีลูกกันเท่านี้ ควรจะจัดสรรเงินตะเตรียมไว้แบบไหน แบ่งเงินไว้สำหรับการศึกษาของลูกๆทุกคน โดยเฉพาะกับเรื่องการศึกษาที่พ่อแม่จัดสรรเงินลงทุนว่ากองนี้จะทำอะไรบ้าง เพราะทั้งแม่ออยและพ่อบีมก็คิดเผื่อไว้ว่าลูกแฝดอยากจะเรียนถึงตรงไหน
จัดสรรเงินลงทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเออกองนี้ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของคุณการศึกษาเขาอยากจะเรียนถึงตรงไหนเราก็จะส่งถึงตรงนั้นแหละ
แต่เห็นแบบนี้แล้วเต้าแฝดไม่ได้เรียนค่าเทอมละล้านอย่างที่หลายคนเข้าใจ เอาที่พอเหมาะกับฐานะของครอบครัว ถึงจะเรียนนานาชาติ แต่เป็นนานาชาติกรุบกริบที่ทั้งพ่อบีมและแม่ออยโอเค ให้ balance กับชีวิตของสองแฝด และเพื่อการศึกษาของลูกแล้ว พ่อแม่ก็พร้อมจ่ายเพื่อเลือกสิ่งดีๆให้กับลูก ดีใจที่เห็นน้องพีและก็น้องทีโตขึ้นไปอีก step สมแล้วที่เลือกแต่สิ่งคุณภาพ ยิ่งได้เห็นเต้าแฝด speak English บอกเลยว่าพูดได้คล่องมาก คุ้มค่าเทอมสุดๆแล้วค่ะ
อัญญาเดินไปแล้ว
Casey. Casey, who are you? It's a rat, right?
นอกจากพ่อบีมจะเร่งการทำงานอัดฉีดให้ถี่ขึ้น พร้อมกับอ้อนผู้จัดจ้างงานแบบครอบครัว พร้อมชีเสิร์ฟความน่ารักแบบจัดหนักจัดเต็ม full time หกคน ก็คงจะออกมาเป็นภาพที่น่ารักอย่างแน่นอน แต่เห็นแบบนี้บอกเลยนะคะว่าสี่แฝดเขาหาเงินเองเป็นแล้วนะคะ เริ่มมีผลงานโฆษณา รับค่าตัวรับทรัพย์แบบรัวๆ
ช่วยกันทำงานก็ดีค่ะ
นี่ครับค่าครองชีพมันสูง เก็บตังค์ไว้ก็ดี
โดยเฉพาะกับพี่พีและพี่ที สมัยก่อนเข้ารั้วโรงเรียนปั๊มเงินแบบรัวๆ ที่ช่วงนั้นบอกได้เลย งานรุ่มหนักไม่ว่าจะเป็นงานอีเวนต์ งานพรีเซนเตอร์ อัดฉีดแบบสุดๆ และยิ่งตอนนี้สองแฝดก้าวเข้าสู่รั้วโรงเรียนแล้ว แม่ออยก็ยิ่งจัดสรรเวลาให้เหมาะสมกับลูกๆทุกคน ด้านแฝดสาวน้องไอวาและก็น้องอัญญา ก็มีผลงานโฆษณาตั้งแต่แบเบาะ เบื้องหน้าอาจจะมีแต่รอยยิ้ม แต่เบื้องหลังก็อลเวง แต่สองแฝดก็ทำผลงานออกมาได้ดีมากๆ
ส่วนใจฉันก็มีแต่เธอ มีแต่เธอทุกห้องดวงใจ
นี่สินะการมีลูกเมื่อพร้อม ยิ่งได้เห็นพัฒนาของเต้าแฝดที่น่ารักฉลาดโตเกินวัย หน้าพี่พีและพี่ทีก็โตเป็นหนุ่มฉายแววในวงการไม่ไกลเกินเอื้อม ทำเอาพี่เลี้ยงออนไลน์สุดภูมิใจหนักเลี้ยงผ่านจอมาตั้งแต่เด็กจนตอนนี้โตเป็นหนุ่มหล่อแล้ว ที่ขโมยหัวใจพี่ป้าน้าอาโดนตกเข้าด้อมแบบเต็มเปา นอกจากกระแสของพี่ชายฝาแฝดแล้ว ด้านน้องไอวาและน้องอัญญา ก็โตเป็นหนูน้อยวัยหนึ่งขวบกว่า ก็กระแสร้อนแรงสุดๆ เตรียมพร้อมเข้าสู่รั้วโรงเรียนไปอีกคน ตามรอยพี่ชายฝาแฝด ทำเอาแฟนๆนั้นที่ติดตามต่างหลงไหลในความน่ารักของเด็กชายเด็กหญิงทั้งสี่คน เชื่อว่าอีกหน่อยในอนาคตเราก็คงจะได้เห็นภาพความน่ารักของเต้าแฝดออกงานอีเวนต์ร่วมกันอีกแน่นอนค่ะ